بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله นะครับ ขอน้อมชุกรขอบคุณแด่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้โอกาสผมและพี่น้อง ร่วมกันอามันอิสลามีทำงานอันอิสลาม ผ่านช่องทางรายการบ้านคนดีตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่น้องครับเราได้พูดคุยกันมาก่อนหน้านี้ถึง ฮัจญ์ซึ่งเป็นรุกลอิสลาม ประการหนึ่งและถือว่าเป็นประการที่สำคัญไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ เราจะพบว่า ในอัลกุรอานในอัลหะดีษตลอดกระทั่งในตำรับตำราต่างๆก็เอ่ยถึงฮัจญ์เนี่ยเป็นรุกลลำดับสุดท้าย เป็นองค์ประกอบแห่งอันอิสลามลำดับสุดท้ายองค์ประกอบในเชิงการปฏิบัตินะครับเป็นลำดับสุดท้าย เราทำให้เราเห็นถึงมุมมองที่สำคัญไม่น้อยเลยทีเดียวว่า ฮัจญ์เนี่ยประกอบไปด้วยส่วนที่เป็น ร่างกายเรี่ยวแรงและก็ทรัพย์สิน นะครับจึงเรียกว่า เป็นการอิบาดะห์การจงรักภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งทางด้านร่างกาย ด้านทรัพย์สิน ครบหมดทุกอย่างเลยนะครับ ดังนั้นฮัจญ์จึงมี ฮิกมะห์มีวิทยาปัญญาที่แฝงอยู่มากมายเลยทีเดียวครั้งที่แล้วเราได้พูดกันว่าฮัจญ์เนี่ยเป็นการแสดงออกถึง การเตาฮีดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเด่นชัดมากเลยทีเดียวนะครับ ในทุกอิริยาบถของการทำฮัจญ์เนี่ย เราจะคำนึงถึง เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังเช่นที่คำประกาศของผู้ที่ เริ่มต้นการประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยเขาจะประกาศว่าลับบัยกัลลอฮุมมะลับบัยกลับบัยกะลาชะรีกะละกะลับบัยก อินนัลฮัมดะวันนิอ์มะตะละกะวัลมุลกลาชะรีกะละก ฉันขอ ตอบรับฉันได้ตอบรับเสียงเรียกร้องแห่งพระองค์แล้วฉันตอบ สนองเสียงเรียกร้องแห่งพระองค์แล้วโดยไม่มีภาคีใดๆทั้งสิ้น แท้จริงการสรรเสริญความโปรดปราน ตลอดกระทั่งอำนาจการปกครองต่างๆล้วนแล้วแต่เป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียวทั้งสิ้นโดยไม่มีภาคีใดๆนะครับดังนั้น ถ้อยคำที่ ผู้ประกอบพิธีฮัจญ์ประกาศออกมาเนี่ยก็ แสดงออกถึง เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นเราจึงหวังว่าจากการที่ ผู้ประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยได้ พยายาม ให้เกิดเอกภาพในทุกส่วน ของการประกอบพิธีฮัจญ์ เราก็หวังว่า จะทำให้เกิดเอกภาพ ในหมู่บรรดาผู้ที่มาเดินทางมาประกอบพิธีฮัจญ์ ถึงแม้ว่า จะมาจากหลากหลายพื้นที่ ท้องถิ่น สีผิวภาษาหลากหลายกันมากมายเลยทีเดียวนะครับ แต่ละปีนี่มีคนนับล้านนะครับมารวมตัวกันที่ สถานที่ประกอบพิธีฮัจญ์ ก็สิ่งที่เราพบเห็นแล้วก็ประจักษ์ชัดได้ก็คือ ทุกคนมาด้วยความรู้สึกเดียวกัน เพื่อตอบสนองพระบัญชาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อยู่ภายใต้ความรู้สึกเดียวกัน อยู่ในบริบท ในสถานการณ์ที่เหมือนกัน แม้ว่า เบื้องหลังของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันอย่างมากมายบางคนเป็น เจ้าของบริษัทบางคนเป็นมหาเศรษฐีบางคนเป็นมีเกียรติมีตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์มากมายตลอดทั้งบางคนไม่มีศักดิ์ศรีอะไรในสังคมแต่ อัลลอฮ์เรียกร้องเขาแล้วเขาก็ตอบสนองเสียงเรียกของพระองค์เพราะฉะนั้นพอมาอยู่ในพื้นที่ของการประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ย ทุกคนอยู่ในฐานะเท่าเทียมกัน ความรู้สึกเดียวกัน มุ่ง ที่จะตอบสนองพระบัญชาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แม้ว่าในบางครั้งจะเหนื่อยยากสักขนาดไหนก็ตาม เราต้องยอมรับว่าพื้นที่มีจำกัดแต่จำนวนของผู้คนมีมากกว่าปริมาณ พื้นที่ที่จะจุได้นะครับเช่นการเดินตะวาฟเนี่ย พี่น้องก็คงจะมองเห็นว่าจุคนคงน่าได้ประมาณหลักหมื่นนะครับคงไม่ถึง หลักแสนหรอกครับแต่คนที่ไปทำฮัจญ์เนี่ยเป็นล้านนะครับ เพราะฉะนั้นจึงเกิดภาวะการภาวะความแออัดการเบียดเสียดซึ่งกันและกันทางเดินสะแอจุดที่ขว้างเสาหิน นะครับเพราะฉะนั้น ทุกคนจะมีความรู้สึก ว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกัน นะครับถึงแม้เราจะมาจากหลากหลายพื้นที่หลากหลายภาษาอัลลอฮฺอักบัรนี่คือบทเรียนอันสำคัญที่ฮัจญ์ได้สอนให้กับชีวิตของพวกเรา ทีนี้ เมื่อเรากลับมาสู่มาตุภูมิของเราเนี่ย เราสามารถอยู่ร่วมกับคนหลากหลายภาษาพูดคุยกันไม่รู้เรื่อง แต่ ด้วยความรู้สึกเดียวกันเนี่ยเราสามารถอยู่ร่วมกันได้เอื้ออาทรซึ่งกันและกันได้และนับภาษาอะไรกับคนในท้องถิ่นในชุมชนของเรา ภาษาเดียวกัน ความรู้สึกเดียวกันทำไมเราจึงอยู่ ทำไมเราจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ มันยิ่งกว่า ยิ่งสามารถอยู่ด้วยกันได้ง่ายกว่าเมื่อตอนที่เราอยู่ที่มักกะฮ์เมื่อตอนที่เราอยู่ที่มีนาที่ทุ่งอาราฟาห์อีก ดังนั้นบทเรียนจากฮัจญ์เนี่ย ยิ่งใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับสอนให้ เราเป็นหนึ่งเดียวกันเรารักใคร่เอื้ออาทรแบ่งปันซึ่งกันและกัน คนที่ไม่เคยรู้จักกันเรายังแบ่งปันให้กันได้ จากประสบการณ์ของผมที่เจอล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ย มีพี่น้องท่านหนึ่งเนี่ย รองเท้าไปอยู่ที่ ลูกเขย พอเดินออกมานอกมัสยิดเนี่ยปรากฏว่าแยกกัน ก็ต้องเดินในสภาพเท้าเปล่าแล้วช่วงบ่าย ที่นู่นอากาศร้อน ยิ่งกว่าเมืองไทยนะครับพื้นถนนก็ร้อนเดินไม่ได้เลยนะครับต้องกระโดดยงยงยงอย่างเงี้ย ยืนนานไม่ได้ นะครับก็ปรากฏว่ามีพี่น้องของเราที่เดินทางไปด้วยกันเนี่ยเสียสละถอดรองเท้าให้ใส่และเท้าเองก็ยอม ลำบากทั้งที่ เขาน่ะ รองเท้าก็ของเขา แต่เขายอมให้พี่น้องอีกท่านหนึ่งเนี่ยได้สะดวกสบายเขายอมลำบากจนในท้ายที่สุดเจอกับพี่น้องชาวอินโดนีเซียท่านหนึ่ง ท่านก็มี รองเท้าสำรองอยู่ในกระเป๋า หยิบยื่นให้เลยครับ ไม่คิดมูลค่าใดๆทั้งสิ้น อัลลอฮฺไม่รู้จักกัน ไม่เคยเจอหน้าค่าตากันมาก่อนไม่เคยคุยกันเลยนะครับเห็นไหมครับ อยู่ในสภาพเดียวกันในสภาวะเดียวกันเนี่ยเราหยิบยื่นให้กันได้ แล้วทำไมล่ะเรากลับมาบ้าน ทำไมเราจะหยิบยื่นให้แก่กันไม่ได้ ดังนั้นเมื่อตรงนั้นเราหยิบยื่นให้แก่กันได้ทั้งที่เราไม่รู้จักกัน ในบ้านเราในสังคมบ้านเราเราน่าจะรักใคร่กันแน่นแฟ้นกันมากยิ่งขึ้นมากกว่าที่มักกะฮ์ที่มะดีนะห์ด้วยซ้ำไป อัลลอฮฺอักบัรนี่คือบทเรียนสำคัญที่ฮัจญ์สอนให้กับ พวกเรานะครับ ก็ ทีนี้ บางท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะถ้าฉันไม่ได้ไปทำฮัจญ์ความรู้สึกอย่างนี้มันจะเกิดขึ้นได้ไหมจริงๆแล้วเนี่ยความรู้สึกรักใคร่ซึ่งกันและกันปรองดองเอื้ออาทรซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่อิสลามสอนอยู่ตลอดเวลานะครับ จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้อง ความรู้สึกอย่างนี้ความรู้สึกรักใคร่กันความรู้สึกปรองดองกันเอื้ออาทรซึ่งกันและกันเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ ซึ่งเราพบว่าอิบาดะห์ต่างๆที่อิสลามกำหนดวางไว้เนี่ย ล้วนแล้วแต่ นำไปสู่ความเป็นหนึ่งเดียว และมาญะมาอะห์ที่มัสยิด คุณจะเป็นใครก็ตาม จะมีเกียรติมีตำแหน่งมีศักดิ์มีศรีมีบารมีสักขนาดไหนก็ตามจะรวนล้นฟ้าสักขนาดไหนก็ตามในแถวละหมาด จะยืนไหลชิดกัน ระหว่างคนเป็นมหาเศรษฐีกับคนยากจนพื้นติดดินอย่างเนี้ย รับคนมีเกียรติสูงส่งกับคนไม่มีเกียรติใดๆในสังคมเวลายืนละหมาดไหล่กระทบกันเลยนะครับ สีข้างกระทบกันสุญูดข้อศอก อาจจะกระทบกัน อัลลอฮ์โดยไม่มีความรู้สึกรังเกียจไม่มีความรู้สึกรังเกียจเกลียดชังใดๆทั้งสิ้นทุกคนมีความรู้สึก อิ่มเอิบที่เราได้ยืนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับการถือศีลอด เราได้รู้สึก พอเราอยู่ในสภาพที่อดอยู่ในสภาพที่หิวกระหาย ได้รู้สึก ถึง ความยากลำบากของคนบางคนที่เขาไม่มีอาหารกิน นะครับอัลลอฮ์ฉะนั้นอิบาดะห์การจงรักภักดีที่อิสลามกำหนดไว้เนี่ยล้วนแล้วแต่นำไปสู่ความเป็นหนึ่งเดียวความปรองดองความการแบ่งปันการเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน อัลฮัมดุลิลละห์นะครับฮัจญ์ถือว่าเป็นอิบาดะห์เป็นการจงรักภักดีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ยิ่งใหญ่ที่ นะครับสอนเราในสิ่งเหล่านี้อย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับหวังว่าพวกเราทุกคนคงจะมุ่งมั่นมุมานะที่จะให้ได้มีโอกาส ไปเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์หรืออย่างน้อยก็ไปทำอุมเราะห์ ไปเดินเวียนตอวาฟรอบกะบะห์ได้ไปมีโอกาสไปเดินแสได้มีโอกาสสัมผัสกับผู้คนจำนวนหมื่นจำนวนแสนหรือว่าผู้คนจำนวนล้านโดยที่เราก็ไม่รู้จักกันแต่เราสามารถที่จะเอื้ออาทรแบ่งปันซึ่งกันและกันได้ซึ่งเป็นโอกาสสำคัญที่ บางคนเนี่ย หายากนะครับที่จะได้อยู่ในบรรยากาศอย่างนี้นะครับครับอินชาอัลลอฮ์ครับข้างหน้า บ้านคนดีจะได้มีโอกาสนำเสนอเรื่องราวสิ่งที่ดีๆเพื่อการนำไปสู่สังคมที่ดีในโอกาสต่อไปครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์